หญิงสาวคนหนึ่งพยายามจบชีวิตตัวเอง แต่ไม่สำเร็จฟื้นขึ้นมาพร้อมอาการความจำเสื่อม แต่แทนที่พ่อแม่จะสงสาร กลับคิดว่าเธอแกล้งเรียกร้องความสนใจ ดุด่าว่าเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังออกจากโรงพยาบาล เธอได้เจอชายหนุ่มที่คุ้นหน้า แต่จำไม่ได้ว่าเป็นใคร จนได้รู้ว่าเขาคือสามีของเธอ แต่เขาไม่ได้มาหาเธอ เขามาเพราะน้องสาวบุญธรรมของหญิงสาว ที่ประสบอุบัติเหตุจนทำให้เสียเลือดมาก และยังบังคับให้เธอไปบริจาคเลือดให้อีก เมื่อกลับถึงบ้าน หญิงสาวนึกถึงอดีตที่ผ่านมา ตอนที่เธอนอนโรงพยาบาลอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีสามีมาดูแลแม้แต่นิดเดียว ต่อมาเธอไปร่วมงานวันเกิดของน้องสาวบุญธรรม ทุกคนยกย่องน้องสาวจนเธอทนไม่ไหวจะออกจากงาน และจะไม่กลับมาอีก ในขณะที่เธอกำลังจะหยอบกระเป๋าและออกไปจากงาน น้องสาวบุญธรรมได้ใส่ร้ายเธอว่า เธอขโมยแหวนที่สามีของหญิงสาวให้ในวันเกิดตัวเองไป พอค้นตัวก็เจอแหวนอยู่ในกระเป๋า ทั้งที่เธอไม่รู้เรื่อง พ่อแม่ไม่เชื่อคำปฏิเสธของเธอ แล้วสั่งให้จับไปขังในห้องเย็น หญิงสาวจะหลุดพ้นจากครอบครัวและสามีที่ไม่เคยเห็นค่าของเธอได้ไหม ต้องติดตามต่อใน drama Box เรื่อง ดอกไม้สีเถ้า